หาให้เจอก่อน
โอ้ยทำไมมันกระโดดเด้งดึงอย่างเงี้ย ทำไมมันกระโดดเด้งดึงอย่างงี้ อาเกย โอ้ยทำไมมันปีกบินแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบินไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นห้องส่วนตัวนะครับ กับนาวานะครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วโอเคนี่ห้องส่วนตัวนะครับดวล1 ต่อ 1ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครเป็นใคร อ้าวแล้วปืนอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
รอแป๊บนึงพ่อ
โอเคปืนมาแล้ว นี่อย่างนี้ต้องจัดให้หนัก จัดให้หนักครับจัดให้หนัก อย่างนี้ต้องจัดให้หนัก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 
จัดให้หนักเหรอก็มาดีไม่กลัวครับพ่อ
ไปครับไปครับ ไปครับไปครับ
หาให้เจอก่อนเด้อ
ไปครับไปครับ ไปครับเงียบๆนะทุกคนช่วยผมดูด้วยนะครับ
เห็นแล้ว
ช่วยผมดูด้วยนะครับ
เห็นแล้ว
ช่วยผมดูด้วยนะครับ ช่วยผมดูด้วยนะว่าอยู่ไหน เขาบอกว่าเขาเห็นผมแล้วแต่ว่าอยู่ไหนผมยังไม่เห็นเขา
เห็นคนใส่หมวกด้วย
เขาบอกว่าเขาเห็นผมแล้วแต่ผมยังไม่เห็นเขาเลย
เห็นจริงเหรอ
ยังไงก็ยิงไม่โดน
เฮ้ยยิงไม่โดนกันเลย
อย่างนี้ต้องโดนเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ อย่า
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอ้ มาเกอร์
เรียบร้อยครับสังหารไปหนึ่งชนะหนึ่งรอบแล้วทุกคนดีใจมากเลย
นาวาดีใจแล้วพ่อ
โอ้โห สุดยอดเป็นไงฝีมือเรา แรงดีไม่มีตกครับ
ไม่มีตบได้พ่อเราพูดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย เป็นไงนี่รอบที่สอง ไปเลยลุยเลยลุยเลย อ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงครับฝีมือ อันนี้ทีมงานไร้สังกัดนะครับปะทะกันนะครับระหว่าง นาวาแล้วก็ นาวาใสๆกับ คุณพ่อข้าวนะครับ ปื๊ด เอ้ยเห็นแล้วแวบๆเห็นแล้ว เห็นแล้วแวบๆเห็นแล้วเห็นแล้วแวบๆอยู่ไหนเนาะเห็นแล้วแวบๆ ดูดีๆดูดีๆ ดูดีๆ
ไม่ไปหาพ่อหรอก
เอาเหรอไม่มาเหรอเดี๋ยวพ่อไปหาก็ได้ นั่น นั่น
แม้แต่ตัวพ่อแล้วก็ ไม่โดน มาดิ ไม่โดนนะ
เฮ้ย เอ้ยเกือบตาย เรียบร้อยเฮ้ยทุกคนเป็นไงชนะ2รอบแล้วโดนการกระบาลหงายท้อง
ตอนนี้เดี๋ยวเตะแน่ว่า
เฮ้ยนาวาบอกว่าเดี๋ยวโดนแน่คอยดูนะทุกคน
ตอนนี้จะสายระเบิดแน่
คอยดูแล้วกัน เอานะครับเด็กใหม่ไร้สังกัดนะครับปะทะกัน โอเคเตรียมตัวครับเหลือ5วิ4 3 2 1 0ลุย
ตอนนี้รู้แล้วว่าพ่อจะไปไหนอยู่
อ๋อรู้แล้วก็จัดเลยเฮือเฮือเฮือ เฮือเฮือเฮือ
แต่พ่อตอนนี้พ่อไม่มีวันเห็น
โอเคไม่มีวันเห็นก็จัดมาอยากจะงัดก็จัดมา
ก็พูดกัน ตัวมาแล้วก็ค่อยไป ก็เอง ไป
ขนาดตะกี้เราโดดลงไปแล้วเราเสียเลือดแล้วนะ ปุ๊บเงียบๆไว้นะครับทุกคนเงียบๆไว้ ห้ามเสียงดัง ห้ามเสียงดังนะ เดี๋ยวถ้าผมตายเนี่ยผมโทษเลยนะ
ทำโทษคือให้ขนมเปี๊ยะใช่ไหมอ่ะ นะพ่อไม่มีวันได้
เอาละครับวงก็บีบเรื่อยๆ เอ้ยเล่น airdrop เหรอจะขังตัวเองใช่ไหม เรียบร้อยเฮ้ยกรากครับคนนี้กรากกรากใสๆกราก
เลย กล้าด่าว่า ใช่ไหม
ชนะ3รอบแล้วทุกคนนี่รอบที่4แล้วนะ เฮ้ยสงสัยเราต้องออมมือให้แล้วมั้งเนี่ยใสๆเนี่ย
ไม่ต้องหรอกเอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วจัดมาจัดมา ครับเหลืออีก10วินะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนรอ10เหลือ10วิ ฮ่าฮ่าฮ่า
พร้อมแล้ว
เด็กใหม่นะครับเด็กใหม่ไร้ต้นสังกัดทั้งคู่นะครับผม อ๋อเริ่มแล้วทุกคนโอ้ยอันนี้มันอยู่แบบเขาเรียกว่า มันคืออะไรเนี่ยหอดูดาวเหรอ เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
อย่าอย่า อย่า อย่าคิดที่จะได้
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว เฮ้ยเลือดจะหมดโอ้ยกระโดดลงมาเลือดตก เสียเลือดอย่างเยอะครับ
ไม่เสีย
โอ้โหผมเสียเลือดอย่างเยอะกระโดดลงมา ทำอะไรก็ไม่รู้ตะกี้ กระโดดลงมา เสียเลือดอย่างเยอะ โอ้โห
ตอนนี้ต้องโทษตัวเองแล้วไม่ได้โทษผู้ชมแล้วพ่อ หาให้เจอก่อน
โอ้ยทำไมมันกระโดดเด้งดึงอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมมันกระโดดเด้งดึงอย่างนี้ โอ้ย ทำไมด่านนี้มันเป็นอย่างนี้
Easy
โอ้ยตอนนี้เราพลาดทุกคนเราประมาทไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ตาเดียวครับ แค่ตาเดียวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ซื้อเกราะเสริมเกราะเสริมเกราะนะครับซื้อเห็ดกินด้วย
ตอนนี้เป็นแต่สไปเดอร์แมนแน่
แต่กี้เราไม่คุ้นกับด่านตานี้แล้ว เจอเราแน่ ไปลุย อย่างนี้เราต้องเป็นฝ่ายบุกอย่างเดียว เห็นไหมยิงเรียกแล้ว
ไม่เห็นอะ
เงียบๆนะทุกคนช่วยผมดูด้วย
ยิงเรื่องเหมือนกัน
เอาละครับ เอาละครับ
ปวด
อย่า
พ่อ นอนหู
คิดที่จะได้อี
ทำไมติดอย่างนี้เดี๋ยวหนูเอามือ ให้เอามือไปนะ
โอ้ยเราพลาด อีกแล้วทุกคนไง
พ่อเหนื่อยเหรอคะ
ยิงไม่โดนสักนัดเลยพ่อ
เฮ้ย
พ่อปวดหลังไหม
ยิงไม่โดนสักนัดเลยว่า
ปวดพ่อก็นอน
ค่ะ
ขนาดไม่ ได้วางไอโฟนนั่นโอ้โห้
เอ ยกันเรา เฮ้ยเราลนเกินไป
ไปแต่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะเสมอกันแล้วทุกคน
อุตส่าห์พ่อแรงเยอะกว่านะเนี่ย
เอาใหม่ทุกคน
ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าพ่อ ไปที่ไหน
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย อะไรมา ระยะประชิดเราสู้ไม่ได้เลยทุกคน
แต่แล้วมันคิดสู้ไม่ได้เพราะพ่อยังไม่รู้สายลับของจริงไงเพราะพ่อยังเล่นไม่เก่งมากไง
เอาแล้วครับ ใช่ เรามาเป็นมือสมัครเด็กใหม่เนาะ ไร้ต้นสังกัด เฮ้ย เปลี่ยนแผนทุกคนเราเปลี่ยนแผน
เป็นแผนอยากมาสู้กับคนนี้ใช่ไหม
เปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผน อย่างนี้ต้องเจอแผนซ้อนแผน
และผมพอแล้ว ด่านนี้คุ้นมาก
อย่างนี้ต้องเจอแผนซ้อนแผนครับทุกคน
ใครแบบ
เงียบๆไว้ เงียบๆไว้
รู้นะว่าพ่ออยู่ข้างบนอ่ะ
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้
รู้นะว่าพ่ออยู่ข้างบนอ่ะ
เอาลงมาเสียเลือดทำไมเนี่ย โอ้ กระโดดให้เสียค่าโง่เลย โอ้ย เราชนะจนได้ตานี้เฮ้ย เกือบแล้ว
โอเคได้
เกือบแล้ว 4-3
ชนะสี่รอบเลยเหรอ ชนะสี่รอบ
เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน เอาดูซิว่านาวาจะแก้เกมอย่างไร เฮ้อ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  เฮ้อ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 
ตอนนี้บอกเดี๋ยวว่าพ่อหาไม่เจอ100%อ่ะอ๋อ
รู้นะว่านาวาอยู่ข้างบนน่ะ เห็นแวบๆแล้ว ไม่โดนหรอก จะใช้ sniper ซุ่มยิงไม่โดนหรอก อยู่ข้างบนไม่โดนหรอก โอ้ sniper แรงทุกคน
รู้ยังว่า sniper อะไรขนาดไหน
โอ้โหกลางกระบาล เฮ้ย
รู้ยังกล้ากับ sniper แซงเข้า
sniper แรง
แต่ว่ายังใช้ sniper ไม่เป็นนะอย่าเพิ่งใช้
เพราะไม่ถนัด sniper เรามันเด็กใหม่ไร้สังกัดนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร4 เท่าแล้ว
ตาย
อย่างนี้เรารู้แล้ว จัดไปอย่างนี้ ทุกคนเอาใจช่วยนะ 4 เท่าแล้วนะ 4-4 แล้ว อย่างนี้ อย่างนี้เราต้องอยู่อย่างนี้ เราต้อง เอ้าทำไมปืนเป็นเงี้ย เรียบร้อยครับ ฮ่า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  อย่างไง
รู้
เรา
แล้วว่าต้องอยู่ที่ไหน
ต้องจัดแบบนี้เราต้องจัดแบบนี้ทุกคน เราถึงจะแก้เกมได้ ลุยต่อลุยต่อ เหลือ10 วิครับทุกคนใจเย็นใจเย็น10 วิ10 วิ 5-4แล้วครับสูสี สูสีสูสีใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเงียบๆนะครับช่วยผมดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะดูเล่นอย่างเดียวไม่บอกกล่าวกันไม่ได้นะครับ
มาไม่กลัว
ไม่กลัวก็จัดมา อาฮ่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 า
ด่านนี้แค่อ่อนให้
อา ฮ่าอ่อนให้โอ้ยอย่ามาอ่อนให้
รู้ไหมแต่ไม่อ่อนแล้วนะ
โอเคจัดมาเลย
มา
เอาละครับทุกคนเขาบอกว่าเขาอ่อนให้คอยดูแล้วกัน คอยดูแล้วกัน คอยดูแล้วกัน
เคยดูรายการเดี๋ยวจะปาสายระเบิดใส่เลย
คอยดูแล้วกัน อย่างนี้ต้อง
ปาสายระเบิดใส่นะ
เอาแล้วแต่
รู้เลยด่านนี้ พ่อไม่คุ้นเคย รู้เลย
ไม่คุ้นเคยเหรอ ไม่คุ้นเคยใช่ไหม
ไม่คุ้นเคยจริงไหมพ่อ
ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นเคยก็ต้อง นั่นไงเจอแล้ว
ไม่เห็น เห็นแล้ว
เรา เอา เอ้ยเป็นไงล่ะกระโดดดิงนะเอ้ย โอ้ยทำไมมันปีกบินแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบินไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมบินไปไหนอ่ะโอ้ย
แต่ไม่พ้นการ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมด่านเนี่ยมันกระโดดอย่างเงี้ย
ตายไอ้ยงยังไงวะไอ้ทำไมวะพ่อกระโดดตาคาฟ้าพ่อกระโดดตาคาฟ้า
เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมด่านนี้มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรงงอ่ะทุกคน
พ่อตอนเมื่อกี้พ่อตาคาฟ้าเลย
เออ
พ่อกระโดดไปโอ้ยแตก
โอ้โหอย่างงงอ่ะด่านนี้โอ้โหเราเล่นแบบงงมากอ่ะโอ้โห มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยโอ้โห โคตรงงอ่ะ ภารกิจที่7แล้วนะทุกคน เรียบร้อย ชนะครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยขนาดว่าเราไม่เก่งกันได้ยังชนะได้อะโอ้ย เฮ้ยทุกคนโอเคนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปนะครับสวัสดีครับ